นะครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์นะครับ ผมเทียบสติกเกอร์นะครับ สีเขียวเนี่ยเป็นด้านของความดันต่ำของน้ำยาแอร์ที่อยู่ในสถานะที่เป็นก๊าซ นะ งั้นคอมเพรสเซอร์จะทำหน้าที่ดูดสารน้ำเย็นนะครับที่มีความดันต่ำอุณหภูมิต่ำแล้วก็สถานะของน้ำยาแอร์เป็นก๊าซนะครับ แล้วก็อัดออกไปนะครับ อัดออกไปทำให้สารน้ำเย็นมีความดันสูง อุณหภูมิสูง สถานะก็เป็นก๊าซเหมือนกันนะครับงั้นคอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่ดูดสารเย็นมีความดันต่ำอุณหภูมิต่ำสถานะเป็นก๊าซ แล้วก็สร้างความดันให้น้ำยาแอร์ทำให้ความดันสูง อุณหภูมิสูง สถานะก็เป็นก๊าซเหมือนกัน นะครับนี่ไหลผ่านไปที่อุปกรณ์ตัวที่2นะครับ เข้าไปที่คอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์นะครับ ตัวเองเนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่ที่หน้ารถ ในขณะที่เราขับรถนะครับ ลมก็จะปะทะคอนเดนเซอร์เพื่อช่วยระบายความร้อน ของสารทำความเย็นให้อุณหภูมิลดลงนะ พอเมื่อเกิดการระบายความร้อนของสารเย็นลดลงเนี่ยทำให้เกิดการควบแน่นนะครับทำให้สารเย็นเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวนะอุณหภูมิลดลงแต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ ความดันสูง อุณหภูมิลดลงทำให้สถานะเกิดการควบแน่นกลายเป็นของเหลวนะครับทำให้สารเย็นนะครับนั้นผมก็จะแทนที่ของเหลวก็เป็นเส้นแดงสียาวๆนะครับ เป็นของเหลวแล้วปะปนไปด้วยแก๊ส จะมีทั้งเป็นทั้งสารทำความเย็นและเป็นแก๊ส ของสารเย็นด้วยนะครับนั้นในจุดนี้น้ำยาแอร์ที่ออกมาความดันสูง นะครับ อุณหภูมิยังสูงอยู่นะครับ แต่น้อยกว่าทางด้านก่อนเข้า น้อยกว่าตรง ทางด้านคอมเพรสเซอร์นะครับ ด้านนี้จะอุณหภูมิจะสูงกว่านะ งั้น สถานะเริ่มเปลี่ยนเป็นของเหลวนะครับ ถ้าเกิดการ condense ดีเนี่ยจะได้ของเหลวออกมาเยอะ น้ำยาแอร์จะเป็น นะครับควบแน่นเป็นของเหลวได้เยอะนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีก๊าซปะปนอยู่นะครับในสถานะแล้วไหลผ่านออกไปเข้าอุปกรณ์ตัวที่3เราเรียกว่า receiver dryer นะ receiver dryer มันจะทำหน้าที่อยู่ 4 อย่างหลักๆนะครับ อันแรกก็คือทำหน้าที่ ดักก๊าซเอาไว้นะครับ ปล่อยแต่ของเหลวไหลออกไปอย่างเดียวนะครับ ดักก๊าซเอาไว้ให้ปล่อยแต่ของเหลวไหลออกไปเพราะของเหลวไหลออกไปเนี่ยนะครับ ผ่าน อีกตัวหนึ่งก็คือทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกนะแล้วก็จะมี สารดูดความชื้น ภายในสารดูดความชื้นเนี่ยนะครับ ความชื้นในที่นี้ก็คือน้ำที่ปะปนอยู่ในน้ำยาแอร์ นะครับ ไม่ใช่น้ำยาแอร์นะครับ คือน้ำเนี่ยที่ปะปนอยู่ในน้ำยาแอร์ เมื่อน้ำยาแอร์ไหลผ่านสารดูดความชื้นเนี่ยมันจะดูดเอาความชื้นออกจากน้ำยาแอร์นะครับ ให้น้ำยาแอร์ไหลออกไปอย่างเดียวนะครับ 4 เอาไว้ดูสถานะ นะสถานะของน้ำยาแอร์ว่านะครับ น้ำยาแอร์เนี่ย เต็มระบบหรือไม่เต็มระบบ อันนี้เอาไว้ดูได้แบบคร่าวๆนะครับ ถ้าดูประกอบโดยใช้ manifold gauge ที่เราจะพูดกันต่อไปนะ งั้น receiver dryer หลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้ำยาแอร์เมื่อถูก ดักแก๊สเอาไว้แล้วเนี่ยจะปล่อยจะเป็นของเหลวออกไปอย่างเดียวนะครับ จุดนี้นะจุดนี้จะน้ำยาแอร์จะออกมาเป็นแต่ของเหลวอย่างเดียวนะครับ ยิ่งนะครับถ้า เป็นของเหลวได้มากหรืออากาศนะครับรอบๆตัวเราเนี่ยถ้าอากาศเย็นการระบายความร้อนที่คอนเดนเซอร์ก็ยิ่งดี นะครับพอระบายความร้อนก็ยิ่งดีนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการควบแน่นกลายเป็นของเหลวได้ดีนะครับน้ำยาแอร์นะครับถ้าออกเป็นของเหลวได้มากประสิทธิภาพแอร์ก็จะดี นะ พอไหลผ่านไปอีกตัวหนึ่งคือ expansion valve expansion valve มันก็จะทำหน้าที่ ลดความดัน เนี่ยจะเข้าสู่คุณสมบัติของน้ำยาแอร์แล้วน้ำยาแอร์เมื่อลดความดันมันจะทำหน้าที่ดูดความร้อนแฝง ให้เรานึกถึงแอลกอฮอล์ นะครับแอลกอฮอล์ที่อยู่ในขวดเป็นของเหลวเราจุ่มสำลีเข้ามานะครับพอแอลกอฮอล์ทาผิวหนังเราเนี่ยแล้วเกิดการระเหยตัวขึ้นไปโดยความร้อนแล้วทำให้เรารู้สึกเย็น ตรงนี้แหละคือเมื่อแอลกอฮอล์เนี่ยมันขยายตัวเนี่ยเปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นไอขึ้นมาเนี่ยมันจะดูดความร้อนแฝงจากผิวหนังเราไปด้วย มันเลยทำให้เรารู้สึกเย็นนะครับงั้น ตัวนี้นะครับ expansion valve ทำหน้าที่ลดความดันของน้ำยาแอร์คือน้ำยาแอร์เนี่ยให้เรานึกถึง อุปกรณ์เหมือนฟอกกี้นะครับตัวนี้ภายในระบบเป็นของเหลว นะครับเมื่อเราฉีดออกมาเนี่ยมันจะเป็นฝอย นะครับถูกฉีดเอามาแล้วมันจะเป็นฝอยนะครับตัวนี้แหละเราเรียกว่าการลดความดันหรือบางตำราเขียนว่าการขยายตัวนะครับน้ำยาแอร์เมื่อเกิดการขยายตัวและลดความดันมันจะดูดความร้อนแฝง ทีนี้นะครับน้ำยาแอร์เมื่อถูกฉีดเข้าไปที่ตู้ evaporator นะครับตู้ evaporator ซึ่งอยู่ในห้องโดยสาร นะเป็นน้ำยาถูกฉีดเข้าไปในห้องโดยสารนะครับในตู้นะครับ ตู้ evaporator ซึ่งติดตั้งอยู่ในห้องโดยสาร เมื่อน้ำยาแอร์ถูกฉีดเกิดการขยายตัวเนี่ยงั้นให้เรานึกถึงตอนกลางวันถ้าเรา ไปนั่งบนรถที่เราจอดตรงกลางตากแดดอยู่ตามสนามฟุตบอล เราเข้าไปในรถรถมันจะร้อนไหมครับ
ร้อนนะ
ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปในรถปุ๊บเรา ก็สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เพราะฉะนั้นในขณะที่เปิดแอร์ภายในรถเนี่ยนะครับ blower ก็จะดูดเอาความร้อนในห้องโดยสาร เป่าเข้าตู้ evaporator นะครับ เป่าเข้าตู้ evaporator ซึ่งภายในน้ำยาแอร์เมื่อถูกลดความดันถูกฉีดออกมาลดความดันมันก็จะดูดความร้อนออกจากลมฉะนั้นลมร้อนนะครับที่ถูก blower ดูดลมจากห้องโดยสารเป่าออกมาเนี่ยอุณหภูมิที่ออกมาเมื่อมันถูกดูดความร้อนออกไป อุณหภูมิมันจะลดลง นะและความร้อนของลมเนี่ยเราเรียกว่าความร้อนแฝงที่แฝงอยู่ในลมเนี่ยน้ำยาแอร์นะครับ มันจะดูดเอาความร้อนออกจากลมแล้วพาน้ำยาแอร์ก็จะพาความร้อนเนี่ยไหลออกไป ทีนี้นะครับตรงนี้เมื่อถูกฉีดออกไปนะน้ำยาแอร์อุณหภูมิ ต่ำความดันต่ำเมื่อถูกฉีดความดันต่ำนะครับความดันต่ำเนี่ยเมื่อเจอความร้อนมันก็ยิ่งทำให้ขยายตัวทำให้น้ำยาแอร์ เดือดนะครับกลายเป็นแก๊ส นะครับแล้วพาความร้อนออกไปด้วย นะครับพาความร้อนออกไปด้วยแล้วก็ ไหลกลับเข้าคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ก็จะทำหน้าที่ดูดสารเย็น ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำแล้วเป็นแก๊สนะครับแล้วอัดออกไปนะครับอุณหภูมิสูงความดันสูงแล้วเป็นแก๊สตามกระบวนการอย่างนี้ตลอดพอถึงจุดนี้น้ำยาแอร์มันจะ expansion valve ก็จะฉีดอยู่ตลอดเวลานะครับลดความดันของน้ำยาแอร์ตลอดเวลาคุณสมบัติของน้ำยาแอร์เมื่อลดความดันจะดูดความร้อนแฝงขอให้เราเข้าใจตรงนี้นะมันลดความดันจะดูดความร้อนแฝงเพราะมันฉีดตลอดเวลาต่อเนื่อง นะครับมันก็จะดูดความร้อนแฝงออกจากลม นะครับออกจากลมที่อยู่ในห้องโดยสารที่ blower ดูดลมเข้ามาเพราะห้องโดยสารมีลมร้อนนะครับพอดูดมันก็จะดูดเอาลมร้อนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอุณหภูมิ มันก็จะค่อยๆลดลงลดลงนะครับในห้องโดยสารเหมือนกับในห้องเรียนเราอะนะครับถ้าเข้ามาตอนแรกเราร้อน นะพอเราเปิดแอร์ สักพักหนึ่งอ่ะอุณหภูมิก็ค่อยๆเย็นเพราะเนื่องจากว่า blower เนี่ยมันดูดลมร้อนจากในห้องโดยสารเรา เป่าเข้าตู้ evaporator เพราะฉะนั้นที่ตู้ evaporator เมื่อสารเย็นลดความดันนะครับมันก็จะดูดความร้อนแฝงออกจากลม ลมที่ออกมามันก็อุณหภูมิมันลดลงมันก็เป่าเข้ามาในห้องโดยสารเรานี่แหละหรือในห้องเรียนเรานะครับ
15 นาที
งั้น blower มันก็จะดูดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทำให้อากาศหรือที่มีความร้อนเนี่ยอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปนะครับ ส่วนการทำงานอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการทำงานของวงจรไฟฟ้าที่ใส่ควบคุมการทำงาน ของระบบปรับอากาศนะครับตามที่เราตั้งอุณหภูมิไว้ นะอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้า จบ ผม